เราไปเที่ยวตลาดกันค่ะคุณเพื่อนๆ มาดูกันนะคะคุณเพื่อนๆว่าเขาขายอะไรแถวนี้ ตลาดนะคะ คนมีไม่ค่อยมากหรอกค่ะ เราพยายามเดินเลี่ยงๆนะ พอมาถึงจริงๆของก็เยอะมากค่ะ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี นี่นะคะที่เธอกินมีปลาด้วยขนมจีน
ขนมก็น่ากิน
ฮ้อนฮ้อนจ้าเพิ่งกลับมา เบิ่งว่า ไปอีหยังแหน่ไปเที่ยวตลาด กล้วย กล้วยหอม อันนี้ของมักข่อยเด้อกล้วยหอม หวีหนึ่ง มีหลายๆแต่ว่า กระเทียม ซื้อบักอื้อ ซื้อเห็ด ซื้อบักเขือ ไปเฮ็ดตำบักแตง ตำมังเว้นใส่น้ำแอปเปิลแทน แต่ว่า มีหยังแหน่ <laughs> ข้าวไปจั่งซี้ละเปลือง ใส่กางเกงไว้ถ้าใส่เฮ็ดงาน ชุดนี้เขาเจ้าบอกเล่ว่าซั่น ชุดแซกสีแดงเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งใส่ได้บ่ ข้อยเป็นคนที่ชอบ ซื้อเสื้อแขนยาวจ้ะเพราะว่า นอนตอนกลางคืนมันหนาว มันอยู่ห้องแอร์ นี่อันนี้สีส้ม อันนี้สีชมพูว้าย เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งเด้อ บ๊ายบาย